Palmer Luckey จากผู้คิดค้นแว่น VR ที่โดนหักหลัง สู่การก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีกองทัพที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท เขาทำได้ยังไง ไปฟังกันครับ Palmer Luckey คือเด็กคนหนึ่งที่คลั่งไคล้ใน VR เป็นอย่างมาก เขาชอบเล่นเกม ชอบหนังไซไฟ และอยากจะเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง แต่เนื่องจากแว่น VR ในยุคนั้นมันกระจอกมาก ไม่มีใครทำถึงเลยสักคน เขาเลยได้ทดลองสร้างแว่น VR ของเขาเองขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็นำโปรเจกต์ของเขาไปโพสต์ใน Kickstarter เพื่อระดมทุนในการพัฒนาให้ออกมาเป็นสินค้าจริง ซึ่งเมื่อเขาได้โพสต์ลงไปมันก็มีคนสนใจลงทุนให้กับเขาเป็นจำนวนมากเลยครับทำให้เขาเนี่ยสามารถก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Oculus ได้จนสำเร็จ จนไปเตะตามาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของบริษัท Meta แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาร์คจึงได้ติดต่อไปหาเขาแล้วบอกว่ามีอะไรที่ทางเขาช่วยได้บ้าง เราเนี่ยมีเงินมหาศาล มีทั้งทีมวิศวกรซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์มากมายที่จะช่วยนายได้นะ ขายหุ้นให้กับเราสิ มาทำสิ่งนี้ด้วยกัน เราจะช่วยให้ฝันของนายเนี่ยเป็นจริงเอง และนั่นทำให้พาเมอร์เนี่ยยอมขายบริษัท Oculus ให้กับมาร์คในทันทีเลยครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทำงานไปได้แค่ไม่นานเองนะครับ เขาก็ถูกมาร์คไล่ออกในทันที โดยทาง Meta เองเนี่ยนะครับเขาก็มองว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีพาเมอร์อีกต่อไปแล้วก็ได้ ที่เนี่ยมีวิศวกรเก่งๆมากมาย จะไปสนใจเด็กนี่ทำไม อย่างไรก็ตามนั่นคือความผิดพลาดครั้งสำคัญของ Meta เลยครับ เพราะว่าหลังจากที่ไล่พาเมอร์ออกเนี่ยนะครับ พวกเขาก็ทุ่มเงินพัฒนา VR ไปเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยครับ ออกสินค้า Oculus Rift ออกมาหลายรุ่น แต่มันก็แป๊กทุกรุ่นเลยครับ จนหุ้นบริษัทเนี่ยตกลงไปหลายแสนล้านบาท โดยไม่รู้เลยว่าไอเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่ชื่อว่าพาเมอร์คนเนี้ยเขาไม่ใช่เด็กธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเด็กคนนี้คือเด็กที่สามารถสร้างแว่น VR ตัวแรกของโลกได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ดังนั้นสมองของเขาเนี่ยมันเรียกว่าอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ครับและถึงเขาจะโดนไล่ออกมาเนี่ยนะครับ แต่เขาไม่ได้ออกมามือเปล่านะครับ เนื่องจากตอนที่เขาขายหุ้นให้มาร์กเนี่ยเขาได้เงินมาถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยนะครับ ดังนั้นด้วยมันสมองและเงินระดับนี้เนี่ย ตอนนี้เขาไม่ได้จำเป็นต้องสนใจมาร์กต่อไปเช่นกัน เขาจึงได้ตัดสินใจก่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาในทันที แต่แทนที่เขาจะไปขาย VR ให้กับลูกค้าทั่วไปแข่งกับ Meta เนี่ยนะครับ ไม่ครับ เขาได้เอาเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นไปขายให้กับลูกค้าที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นก็คือกองทัพสหรัฐครับ โดยบริษัทของเขาเนี่ยก็เน้นพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร แต่ใช้วิธีคิดแบบสตาร์ทอัพที่เน้นความรวดเร็วและการทดลองจริง และทันทีที่มันเปิดตัวเท่านั้นแหละครับ ทั้งโลกก็ต้องต่างตกตะลึงกับเทคโนโลยีที่เขาสร้างขึ้นมา เพราะมันล้ำไปไกลมากเลยครับ เหมือนกับหลุดออกมาจากหนังไอรอนแมน ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนกลอัตโนมัติที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์และ เอ ไอ สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวและระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เครื่องบินรบไร้คนขับที่สามารถบินและโจมตีได้ด้วย เอ ไอ โดรนแบบพิเศษที่มีหลายรูปแบบ ทั้งโดรนลาดตระเวนแบบคามิกาเซ่และ Interceptor ที่พร้อมจะบินด้วยความเร็วสูงถึง สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง โจมตีได้ไกล สองร้อยแปดสิบ ไมล์ เพื่อทำลายล้างทุกเป้าหมายสิ้นซาก แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะครับ เพราะอาวุธลับที่แท้จริงของเขาคือซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Lattice เอ ไอ มันคือสุดยอดเทคโนโลยีที่จะรวบรวมข้อมูลจากคนอาวุธและก็ เอ ไอ ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อนำมาแสดงผลเป็นภาพสนามรบสามมิติบนหน้าจอทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถเห็นภาพของสนามรบ